ไขปริศนา ผีมีจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้แบบนี้ ท่านเคยสงสัยหรือเปล่าว่า เสียงหวั่นไหวในยามค่ำคืนเงามืดที่หางตาของเรานั้น หรือว่าความรู้สึกที่เหมือนมีใครคอยจับตามองเราอยู่ข้างหลัง สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา หรือว่าในโลกใบนี้ มีสิ่งลี้ลับมากมายที่เรานั้นไม่สามารถมองเห็นได้ เรื่องของผีนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่มันเป็นเรื่องปริศนาที่คนทั่วโลก ข้องใจและในบางครั้งก็สามารถสัมผัสได้ และยังมีอะไรหลายอย่าง ที่ยังไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าผู้ที่รู้แจ้งทุกสรรพสิ่งในโลก ท่านนั้นไม่เพียงแต่ไม่ปฏิเสธของการมีอยู่ของผี ท่านได้ตรัสถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎก ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า โลกของภูตผีวิญญาณ สัตว์นรกเทวดาพรหมได้ซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์คล้ายๆกับกระจกแผ่นบางใส ที่ได้วางซ้อนทับเอาไว้โดยไม่มีใครสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ ให้เรานั้นลองนึกภาพดูน้ำลึกๆที่มีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่อย่างมากมาย ต่อให้ผิวน้ำจะนิ่งเพียงใดคลื่นใต้น้ำสิ่งที่อยู่ในน้ำลึกกลับมีสิ่งมีชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดต่างๆสาหร่ายไหวตัวตามกระแสน้ำแมงกะพรุนเรืองแสงอยู่มุมมืด โลกของผีก็เช่นเดียวกัน มองด้วยตาเปล่ามันมองไม่เห็นแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริง พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าว่าเมื่อคนได้ตายลงวิญญาณทั้งหลายมันไม่ได้สูญหายไปไหน แต่วิญญาณเหล่านั้นจะถูกพัดไปตามแรงกรรมที่บุคคลเหล่านั้นได้กระทำเอาไว้เมื่อครั้นยังมีชีวิตอยู่ เปรียบเสมือนกับใบไม้ที่ถูกแรงลมพัด ใบหนึ่งปลิวขึ้นสูงอีกใบหนึ่งก็ถูกดินทับถมอยู่ วิญญาณที่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ เช่นเปรตอสูรกายสัตว์นรกเป็นจำพวกที่ติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ความทรมานหิวกระหายซึ่งวนเวียนอยู่ใกล้กับมนุษย์นี่เอง ผีในทางพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้มีรูปร่างตามที่นิยายได้แต่งเติมเอาไว้เท่านั้น แต่เต็มไปด้วยสภาวะของจิตที่ค้างคาเต็มไปด้วยแรงกล้าความโลภความโกรธความหลง ได้ติดค้างแน่นจนไม่มีที่ไป เปรียบเสมือนคนที่แบกสัมภาระหนักที่เดินหลงอยู่กลางป่าทึบ ไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ ไม่รู้ว่าเป็นวันไหนคืนไหน เปรตบางจำพวกมีตัวสูงใหญ่เท่าต้นตาล แต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม ไม่สามารถที่จะกินอะไรได้เลยนอกเสียจากผู้ที่มีบุญได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ เปรตบางตัวก็มีผิวพรรณคล้ำ ไฟลุกท่วมตัวเพราะว่าเปลวไฟแห่งความโกรธได้เผาผลาญตัวอยู่ตลอดเวลา เปรตบางตัวผอมแต่คอยาวผอมแห้งจนน่าสงสาร พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า เมื่อครั้นยังมีชีวิตอยู่ หากยังทำบาปด้วยใจที่โลภโมโทสันโหดร้ายมีความเห็นแก่ตัวเมื่อครั้นตายไปแล้วไม่ใช่ว่าจะสิ้นสุดลงแต่จะต้องได้รับผลกรรมในภพภูมิเหล่านี้ เรื่องผีจึงไม่ใช่แค่เรื่องที่น่ากลัวเท่านั้นแต่มันคือเงาสะท้อนของตัวเราเองเป็นอนาคต ที่อาจจะรอเราอยู่ถ้าหากว่าในวันนี้เรายังจมอยู่กับบาป ที่เรานั้นได้กระทำความผิดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความโลภโกรธหลงแต่ไม่ใช่ว่าจะมานั่งกลัวจนหมดกำลังใจ ตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าท่านได้เผยสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการเกิดความรู้ให้แก่ตัวเองเปรียบเสมือนกับการเดินบนสะพานไม้ผุหากไม่รู้ว่าข้างหน้านั้นมีหลุมที่ลึกใหญ่ก็คงต้องเดินพลัดตกไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ถ้าหากเห็นว่ามีหลุมรออยู่ ย่อมที่จะระมัดระวังตัวเปลี่ยนทิศทางในการเดินเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความปลอดภัย ชีวิตของคนเราย่อมมีทางเลือกที่ดีเสมอ หากวันนี้เรานั้นยังหายใจอยู่ยังรู้สึกตัวอยู่ ก็ย่อมที่จะมีโอกาสทำความดีเสมอ ซึ่งก็แปลว่าทางเลือกนั้นยังคงเปิดกว้างพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าผู้ที่ทำบุญ สวดมนต์ภาวนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล รักษาศีลพัฒนาจิตใจให้มั่นคงย่อมเป็นการช่วยเหลือทั้งตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลโลกเปรียบเสมือนกับการจุดตะเกียงในห้องมืดห้องนั้นก็เกิดแสงสว่างขึ้น มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองเท่านั้นแต่ก็เพื่อคนอื่นไปด้วยผู้ที่อยู่ร่วมห้องเดียวกัน จะได้มองเห็นแสงสว่างนี้ไปด้วยกัน การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปรตสัมภเวสีเป็นสิ่งที่มีจริงพระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าว่า วิญญาณของเปรตสัมภเวสีบางตัวที่ยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาตินั้นได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้ ทำให้พวกเขาได้คลายความทุกข์และกลับไปเกิดในภพภูมิที่ดีมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนกับคนที่ตกน้ำ มีคนโยนเชือกให้เพื่อพยุงให้ขึ้นฝั่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การทำบุญไปให้เปรตเท่านั้น สิ่งสำคัญต้องทำชีวิตของตัวเองให้ถูกต้องด้วย เพราะว่าตราบใดที่ตัวท่านนั้นยังประมาทปล่อยจิตใจให้ไหลไปตามกิเลสตัณหา ท่านก็มีโอกาสที่จะตกสู่ภพภูมิเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน บางคนก็ถามว่า ถ้าไม่เชื่อเรื่องผีบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เรายังจำเป็นต้องทำอยู่ไหม พระพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสว่า แม้ว่าคนที่ตาบอดจะมองไม่เห็นดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ดวงดาวก็ยังคงส่องแสงอยู่ตลอดเวลานั่นเอง โลกหลังของความตายนั้น มันมีอยู่จริง ไม่ว่ามนุษย์เรานั้นจะมีความเชื่อหรือไม่เปรียบเสมือนกับเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงในดินต่อให้ผู้ที่หว่านนั้นไม่รู้ว่ามันจะงอกเป็นอะไรแต่ถ้าหากว่าเงื่อนไขพร้อมต้นไม้ก็พร้อมที่จะเติบโตขึ้นเสมอ กรรมที่เราทำไว้ไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็จะเติบโตไปในทางของเหตุและผล อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เรื่องผีในมุมมองของพระพุทธศาสนาจึงเป็นบทเรียนที่สำคัญเตือนให้เราเห็นว่าทุกๆการกระทำนั้นมันมีน้ำหนักของมัน ทุกความคิดก็มีแรงส่งของมัน ทุกๆคำพูดมีผลกระทบต่อจิตใจของบุคคลอื่น ซึ่งในบางครั้งเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีอาจจะทำให้เรานั้นกลัวได้ แต่ที่แท้จริงแล้วเรื่องนี้กำลังสอนอะไรบางอย่างที่มีความลึกซึ้งมีความน่ากลัว กำลังจะบอกว่าจงใช้ชีวิตให้ตื่นในธรรมเถิดอย่าได้ใช้ชีวิตที่หลับไหลอยู่ในความโลภโกรธหลง จงหมั่นทำบุญหมั่นรักษาศีลเจริญภาวนาเพราะสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่จะช่วยดึงให้เรานั้นขึ้นจากหลุมดำที่เรานั้นได้สร้างมันขึ้นมาเอง เพราะกำลังบอกว่า โลกนี้และโลกหน้านั้นมันไม่ได้แยกออกจากกันอย่างที่เราได้คิดเอาไว้ ในทุกขณะจิตที่เรานั้นได้ทำความดี กำลังสร้างแสงสว่างให้กับตัวเราเองและผู้อื่นอีกด้วย ในทุกขณะจิตที่เรานั้นได้ปล่อยกิเลส เปรียบเสมือนการเติมน้ำมันให้เข้าไปเผาไหม้ตัวเราเอง ถ้าใครถามว่าผีมีจริงหรือเปล่า ให้ลองหลับตาแล้วลองฟังเสียงตัวเองว่า ในวันนี้ตัวเราได้ทำอะไรแย่ๆบ้าง ถ้าเสียงในใจของเรานั้นได้สงบโปร่งเบาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ขอให้เรานั้นได้สบายใจไว้ได้เลย แต่ถ้าหากว่าเสียงในใจของเราหนักอัดอั้นหวาดหวั่น ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า ให้เราเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้แล้ว ไม่ใช่เพื่อใคร ไม่ใช่เป็นการเอาตัวรอดจากผีที่มีความน่ากลัว แต่เพื่อให้ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นโลกนี้หรือโลกหน้าเกิดแสงสว่างในชีวิต คอยส่องหนทางให้ไปสู่ทางที่แท้จริงเพื่อที่จะได้รู้ว่าข้างหน้านั้น มีเหวลึกหรือว่ามีดอกไม้ ถ้าจะเลือกเดินอย่างมีสติให้เลือกเดินตามแสงธรรมที่พระพุทธเจ้านั้นได้ชี้แนะเอาไว้ถึงแม้ว่าปลายทางจะยาวไกลสักแค่ไหน แต่ขอให้ท่านโปรดจงมั่นใจว่า ปลายทางนั้นจะงดงามกว่าสิ่งที่เราได้นึกได้ฝันเอาไว้อย่างแน่นอน สำหรับบางคน อาจจะนึกสงสัยว่า ในพระไตรปิฎกนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสิ่งที่ไม่มีวิญญาณหรือว่าตรัสถึงผีไว้อย่างไรบ้าง โดยพระพุทธเจ้านั้นท่านไม่ได้ทรงตรัสโดยรวมว่ามีผีแล้วจบไป แต่ท่านนั้นได้บรรยายไว้อย่างละเอียดถึงกับภพภูมิต่างๆที่มีความละเอียดและซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไป จะจินตนาการตามได้ หนึ่งในนั้นก็คือเปรต สิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงที่ซับซ้อน ทับกับโลกมนุษย์ของเรา เปรตก็มีหลายประเภทบางตนนั้น ก็เกิดจากผลการเบียดเบียนคนอื่นบางตนก็เป็นผลเกิดจากการตระหนี่ถี่เหนียว บางตนก็เป็นผลจากการโกรธเคือง ไม่ยอมปล่อยวาง เหมือนกับว่าความรู้สึกที่ค้างคาในตอนที่มีชีวิตอยู่ได้หล่อหลอมเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบใหม่ มีอีกผีประเภทหนึ่งที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงตรัสถึงนั่นก็คืออสุรกาย สิ่งมีชีวิต ที่เต็มไปด้วยความพยาบาทความอาฆาตการจองเวรจองกรรมเปรียบเสมือนคนที่ยึดติดแน่นจนกลายเป็นพลังงานที่ยึดติดล้อมตัวอย่างหนาแน่น ถึงแม้ว่าตายไปแล้วก็ยังไม่หลุดจากอารมณ์เหล่านั้น อสุรกายบางตัวก็มีรูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ บางตนก็มีความใหญ่โตจนน่าเกรงขาม บางตนก็เต็มไปด้วยเสียงคำรามที่เกิดความเจ็บปวดมหาศาลโดยพวกเขาเหล่านี้ได้จมอยู่ในบ่อโคลนของอารมณ์ตัวเองจนไม่สามารถมองเห็นแสงใดๆในชีวิตอีกต่อไป พระพุทธเจ้า ท่านได้ทรงบอกไว้ว่าความโกรธความพยาบาทเปรียบเสมือนกับยาพิษที่คนได้ดื่มเองแล้วหวังให้ศัตรูตายไป แต่สุดท้ายก็เผาไหม้ตัวเองก่อน ในทุกครั้งที่ปล่อยให้ใจโกรธไม่ต่างอะไรจากการสร้างบ่อน้ำกรดไว้ในใจตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเพราะว่าตัวท่านนั้นต้องการให้มนุษย์ของเราได้ตื่นขึ้นมาเห็นตัวเองว่าชีวิตของเรามันไม่ได้จบลงแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้าย โลกหน้ามันมีอยู่จริง กรรมจะตามสนองไปจริง และตัวของเราเองนี่แหละเป็นผู้กำหนดเส้นทางในการเดินหลังความตายของตัวเราเอง ให้ลองนึกภาพแม่น้ำสองฟากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยโคลนเลนและอีกฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้สิ่งสวยงามมากมาย การกระทำของเราในวันนี้ก็เหมือนกัน เปรียบเสมือนการกำหนดทิศทางเรือ ที่ล่องลอยไปในแม่น้ำถ้าปล่อยไปตามกระแสน้ำโดยไม่บังคับทิศทางก็มีโอกาสที่เรือนั้นจะไหลไปในทางที่ไม่ดีโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ถ้าเราหมั่นพายเรือด้วยสติและปัญญาของเราถึงแม้ว่ากระแสน้ำจะเชี่ยวจะแรงแค่ไหน ก็มีโอกาสที่จะถึงฝั่งฝันความสำเร็จที่เรานั้นได้ตั้งเอาไว้ข้างหน้าได้อย่างแน่นอน ตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้เสมอว่าผู้ที่มีสตินั้นย่อมจะนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่ในที่ที่ปลอดภัยเสมอ ชีวิตของคนเรานั้น สั้นยิ่งกว่าลมหายใจ บางคนก็เปรียบเสมือนฟองน้ำ แตกตัวกลางแดดเพราะว่ามีชีวิตได้เพียงครู่เดียว บางคนก็จากพ่อแม่ญาติพี่น้องไปโดยไม่ทันได้ล่ำลา ถ้าเราตื่นรู้สักนิด ชีวิตของเรานี้ก็จะข้ามผ่านพ้นอุปสรรคแห่งสะพานแม่น้ำนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องผีในพระไตรปิฎก มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลย นั่นคือบทเรียน ที่ชี้ให้เห็นว่าทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้มันมีทางให้เลือกเสมอ ซึ่งในวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะสร้างบุญและความชั่วก็ละเว้นไว้ การสร้างบุญนั้นเปรียบเสมือนการสร้างเส้นทางให้เราได้เดินไปข้างหน้าไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ซึ่งในวันนี้ยังไม่สายที่จะตื่นรู้ ยังไม่สายที่จะวางความโกรธ วางความโลภวางความหลง ขอให้ท่านผู้ฟัง มีสติในการดำรงชีวิตเสมอ พระธรรมคำสอน จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะจากกันในวันนี้ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ